สวัสดีครับ ผมเอฟกู๊ดคาร์ครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Honda Civic EK สีบรอนซ์ทองครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี 2000 แท้นะครับผม เดี๋ยวเราดูรายละเอียดรอบคันกันเลยครับ ภายนอกเป็นล้อขอบ 16 นะครับผมงาน SSR นะครับล้อแท้นะครับยางปี 22 เบิกใหม่นะครับผมกระจังหน้าเบิกใหม่นะครับโลโก้ RS เบิกใหม่นะครับผมไฟหน้าโคมดำเบิกใหม่ให้นะครับผม สีสันสวยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ตีไปโดยรวมประมาณ 90%นะครับผม แม็กใหม่สวยๆนะครับ พร้อมยางนะครับผมขับนุ่มเลยนะครับผม คันนี้ภาษี 67 นะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ7ตอง3นะครับ book service ครบเลยนะครับผม ลองดูรายละเอียดรอบคันกันเลยครับ สีสันสวยๆครับ เงาทั้งคันนะครับ ไม่มีลอกไม่มีด้านนะครับผมมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผม ไฟท้ายสวยๆนะครับผม ไม่มีแตกหักนะครับผม สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในครับ ภายในเดิมๆเลยครับผม สวยๆเลยครับ เบาะหน้าสวยๆเลยครับ ไม่มีขาดเลยนะครับผม คันนี้เป็นพวงมาลัย Momo นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม เครื่องเสียงวิทยุ Pioneer นะครับผม ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ 4 บาน ปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังแผงประตูสวยๆนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะหลังสวยๆเลยนะครับ สภาพ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้ระบบสตาร์ทมีปุ่ม push start ด้วยนะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง D16Y8 นะครับ เครื่อง Vtec นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับผม ระบบแอร์ vacuum ใหม่แล้วนะครับ ทั้งระบบนะครับผมหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ระบบน้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถังพักน้ำเบิกใหม่นะครับกรองงูซิโมต้าเบิกใหม่นะครับ ฝาปิดน้ำมันเครื่องซิ่งเบิกใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ เครื่องเย็นๆเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เดี๋ยวเราฟังอัตราการเร่งกันเลยครับ เดินนิ่งเดินดีไม่มีสะดุดนะครับผม คันนี้พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 80,000 บาทนะครับผม ใครสนใจก็แวะมาดูแวะมาชมกันก่อนได้นะครับ หรือโทร 087 089 2626 เอฟกู๊ดคาร์ยินดีให้บริการครับ